โรคประหลาด โรคอลิซในดินแดนมหัศจรรย์ เป็นโรคที่มีอยู่จริงๆนะคะ ซึ่งเป็นโรคที่ผู้ป่วยจะมีการรับรู้ที่บิดเบือนไปจากความเป็นจริง บางคนเหมือนเราหลุดเข้าไปอยู่ในเทพนิยาย บางทีอาจจะรู้สึกว่าตัวเองตัวขยายใหญ่เท่ายักษ์ เห็นเพื่อนตัวเล็กนิดเดียว หรือบางทีอาจจะรู้สึกว่าตัวเองตัวย่อเล็กลงนิดเดียว บางรายมีความรู้สึกผิดปกติทางด้านเวลา อย่างเช่นเห็นสถานการณ์รอบข้าง ช้าเหมือน slow motion หรือเร็วเหมือนการกรอเทปไปข้างหน้า เห็นวัตถุใหญ่หรือเล็กกว่าความเป็นจริง รวมถึงการได้ยินที่บิดเบือนไปจากความเป็นจริง โรคนี้เกี่ยวกับการปวดหัวไมเกรน มีเนื้องอกในสมอง ผู้ที่ใช้ยาเสพติดออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท หรือเป็นอาการเริ่มต้นของการติดเชื้อไวรัสเอปสไตน์บาร์ ถ้าออกเสียงผิดขอประทานโทษด้วยนะคะ เขียนตามนี้ค่ะ และผู้ป่วยโรคลมชักก็มีโอกาสเสี่ยงสูงที่จะป่วยเป็นโรคนี้ได้เช่นกันค่ะ โดยผู้ที่แต่งอลิซในดินแดนมหัศจรรย์ ลูอิสแครอล ก็ได้ยอมรับว่าเขาป่วยเป็นไมเกรนอย่างหนัก ทำให้เกิดภาพหลอน จนทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการสร้างอลิซอินวันเดอร์แลนด์ได้สำเร็จค่ะ